อ้าวสวัสดีค่ะ กลับมากันอีกครั้งกับร้านหทัยฟิชชิ่ง Sukhumvit 85 นะคะ สุขสันต์วันคนโสดนะคะ วันนี้วันที่ 11 เดือน 11 และหนูก็ได้ตามเจ้าหมวกSHIMANO มาให้แล้วนะคะ รอบที่แล้วเนี่ยหมดไวแบบ ไม่ถึง 10 นาทีก็หมดแล้วนะคะ ได้มาแค่ 10 ใบนะคะ ก็นี่ไปขอโป๊ของอีกสาขาหนึ่งมานะคะ ซึ่งแบบ รอบนี้น่าจะรอบสุดท้ายที่มีแล้วนะคะ ใครที่ลังเลครั้งที่แล้วพลาดไปหนูบอกเลยนะคะ ไม่มีอีกแล้วนะคะ ใครที่พลาดไปนะคะ กับเจ้าหมวกแก๊ปSHIMANO นะคะหมวกแก๊ปเต็มใบนะคะ ของแท้นะคะ สแกน QR code ได้นะคะ ของแท้นะคะ นี่อย่างที่บอกนะคะ เป็นหมวกแก๊ป ทรงใหม่นะคะ สีเขาจะออกเป็นยีนเทา เทาดำเท่มากนะคะ เนี่ย ข้างหน้าจะแข็งๆนะคะ ส่วนข้างหลังเนี่ยก็จะเป็นฟองน้ำระบายอากาศดีนะคะ เวลาแบบโดนแดดแล้วไม่ร้อนหัวนะคะ เหงื่อออกก็ระบายนะ หัวจะได้แบบไม่เปียกนะคะ เวลาไปตกปลาเนี่ยช่วยได้เยอะนะคะ ทรงก็จะเป็นทรงนี้นะคะ ดัดได้นิดหน่อยนะคะ ปีกหมวกดัดได้นิดหน่อย ส่วนตรงช่วงข้างหน้าที่เขาเป็นยีนแข็งเนี่ยไม่ต้องตกใจนะคะ มันอาจจะยังไม่เข้าทรงนะคะ ถ้าเราอยากให้แบบเฮ้ยซักแล้วเนี่ยเอาไปอย่าไปปั่นเครื่องนะคะ พี่เดี๋ยวหมวกเสียทรงนะคะนะใครที่เล่นหมวกก็น่าจะรู้กันนะคะ อย่าไปปั่นเครื่องเอาแค่ไปแกว่งแกว่ง น้ำแฟบแล้วก็ถูถูถูเอาแห้งนะคะ ล้างน้ำให้สะอาดแล้วก็เป่า เอาไดร์ค่อยๆเป่านะคะ เอาแบบลูกบอลวางไว้ข้างในก็ได้ แล้วค่อยๆเป่าเขานะคะ หมวกมันจะขึ้นทรงสวยกว่านี้นะคะ อันนี้ก็อาจจะแบบมาในถุงมันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะเกือบทุกใบ อ่ะ อย่างที่บอกนะคะ ตีสัญลักษณ์มานะคะ เป็นแบบปักอย่างดีนะคะ ตรงนี้คือจุดสำคัญเลยนะคะ ลายปักเขาจะไม่มีตัวเชื่อมกันเลยนะคะ เก็บงานมาดีนะคะ เป็นของบริษัทแท้นะคะ ลายปักทุกเส้นจะไม่เชื่อมกันนะคะนะ ถ้าเป็นงานเกรดถูกที่มันไม่ใช่เกรดของบริษัทอะส่วนใหญ่มันจะเป็นแบบเชื่อมกันนะคะ ซึ่งหนูก็ไม่รู้หรอกว่าอะไรแบบมันยังไงนะ แต่เนี้ยหนูได้มาจากบริษัทแท้นะคะ ก็แค่บอกได้แค่นี้นะคะ ว่าจุดตรงเนี้ยมันก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่แบบทำให้เรารู้สึกว่าเอองานมันพรีเมียมนะคะ เดินดิ้นเดินได้สีฟ้านะคะ สวยมากนะคะ นี่เป็นทรงยีนที่แบบ แต่งตัวง่ายนะคะ เข้าชุดง่ายนะคะ ข้างหลังเป็น snap แบบนี้นะคะ ตีนตุ๊กแก หมดปัญหาเรื่องแบบ snap แตกนะคะนะ ถ้ามันเป็น snap พลาสติกอ่ะส่วนใหญ่มันจะชอบแตกนะคะ เวลาใช้เป็นนานๆแต่เนี่ยมันเป็นผ้ายีนอย่างดีนะคะ เก็บงานมาดีมากนะคะ มีมาแค่20ใบเท่านั้นนะคะ งวดนี้พอๆกับเยอะกว่างวดที่แล้วมาหน่อยนึงนะคะ แต่งวดเนี้ยเขาไม่ให้โปรเดิมหนูแล้วนะเขาขยับโปรขึ้นมานิดนึงคือราคาเขาอาจจะขึ้นมานิดนึงนะคะ ซึ่งก็ยังถูกกว่าราคาเต็มอยู่ดีนะ ราคาเต็มเขาให้ขาย690 บาทนะคะ แต่ว่าเนี่ยล็อตเนี้ยมีแค่20ใบเท่านั้นนะคะ ใครที่พลาดครั้งที่แล้วนะคะ หนูบอกเลยว่าจัดด่วนนะคะ ครั้งที่แล้วสั่งกันคนละ2ใบ3ใบเนี่ยมี10ใบแป๊บเดียวอ่ะไม่ถึง10นาทีก็หมดแล้วนะคะ งวดนี้มีมา20ใบนะคะ นี่ แล้วเขาจะมีห้อยป้ายมานะคะบางใบมันก็ไม่มีนะบางใบมันอาจจะหลุดนะคะคือมันไม่มีป้ายมาแต่ไม่ต้องห่วงนะมันก็ล็อตเดียวกันหมดนะคะทุกอย่างเหมือนกันหมดนะคะ นะก็ ราคาโปรล็อตนี้นะคะ มันขึ้นมานิดนึงนะคะอยู่ใบละ440 บาทนะคะก็หนูว่าก็ยังอยู่ในจุดที่รับได้นะเพราะว่าราคาเต็มเขาเลยที่เขาแบบให้ขายแบบจริงๆอ่ะเขาให้หนูขาย690นะคะแต่อย่างที่ลูกค้าหลายๆคนทราบนะคะกับร้านหทัยฟิชชิ่งเราก็พยายามหาของดีราคาประหยัดเป็น item gadget นะคะ นะเป็น gadget ให้ลูกค้าที่แบบเอ้ยชื่นชอบการตกปลานะคะแต่บางคนไม่ได้อยากซื้อชุดเป็นหมื่นไม่ได้อยากซื้ออุปกรณ์SHIMANO ที่แบบหมดเป็นหมื่นคืองบอาจจะยังไม่ถึงนะคะเพื่อจะได้หมวก1ใบนะคะเราก็สามารถซื้อหมวกแยกได้เลยนะคะหนูทำโปรมาให้นะคะใบละ440 บาทนะคะค่าส่ง EMS ครั้งละ50 บาทนะคะโอนเงินก่อนส่งเท่านั้นนะคะ มีขนาดเดียวนะคะ ปีกหมวกหนามากนี่ตรงนี้แข็ง เนี่ยไม่ได้บางๆเลยนะคะพี่ข้อดีของความแข็งมันก็คือมันอยู่ทรงอะเวลาเราซักเนี่ยมันไม่ยุ่ยง่ายนะคะเดินตะเข็บปิดมาด้วยนะเนี่ย ใครที่ได้ของไปอ่ะหนูเชื่อว่าทุกคนต้องประทับใจนะคะสมราคาที่เขาจะขายใบละ700แน่นอนนะคะแต่เราสามารถได้ในราคา440 บาทนะคะสั่งกันเข้ามาได้นะคะที่ร้านหทัยฟิชชิ่ง Sukhumvit 85นะคะมีที่นี่ที่เดียวนะคะวิ่งไปสาขาอื่นก็ไม่มีให้นะคะมีแค่ที่นี่ที่เดียวนะคะโอเคมีสีเดียวจ้ะ ไซส์เดียวสวยๆแบบนี้นะคะ กะว่างวดนี้นี่ต้องเสร็จหนูมั่งแหละงวดที่แล้วนี่ลูกค้าขอใบสุดท้ายเนี่ยแม้แต่ใบที่หนูใส่เขาก็เอาไปนะคะเพราะฉะนั้นหนูก็ อ่ะงวดเนี้ยมันต้องเสร็จเหลือให้หนูมั่งนะค่ะแต่ถ้าใครที่แบบอยากได้ชวนพรรคพวกแบบเจอแล้วนะคะอยากสั่งครบหลายๆใบอย่างเงี้ยก็รีบทักเข้ามานะคะเพราะว่ามันหมดแล้วมันก็ไม่มีอีกแล้วแหละเรื่องถึงเรื่องอ่ะ มันก็ไม่ได้ราคานี้อีกแล้วนะคะอ่ะมาเดี๋ยวหนูจะรีบลงให้นะคะวันนี้มันเป็นวัน 11/11 ต้องรีบฉลองคนโสดหน่อยนะคะคนมีคู่ก็มีหมวกได้นะคะโอนเงินก่อนส่งเท่านั้นนะคะใบละ440 บาท EMS ครั้งละ50 บาทนะคะสมมุติถ้าคุณสั่ง3ใบก็4 4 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 4แล้วก็บวก50อย่าลืมเติม0ด้วยนะจ๊ะโอเคค่ะฝากไว้อีกคลิปนึงนะคะสวัสดีค่ะ